สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแพมอีกแล้วค่ะ แน่นอนว่าเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตึกของคณะนิเทศศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยมีงาน Underground Undergreet ซึ่งเป็นกิจกรรมประจำปีของเด็กนิเทศศาสตร์ทุกๆ คนเลยค่ะ วันนี้นะคะธีมของปีนี้เนี่ยก็คือ Monster นั่นเอง ซึ่งเห็นได้เลยว่าอยู่ข้างหลังแพมนี้ตัวใหญ่มากๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศครึกครื้นมากเลยค่ะแล้วคิดว่าเหล่า monster เนี่ยเริ่มออกอาละวาดแล้วดูสิหัวไปหมดแล้วอ่ะไปดูในงานดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับวันนี้มีขายเสื้อนะครับ อย่างเสื้อที่เราสองคนใส่ใช่ไหม
คุกกี้ค่ะ
Temporary Tattoo นะคะ ตัดออกมาแล้วก็แปะน้ำ
พุดดิ้งน้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ
ทองม้วนบอสซี่นะคะ
ขายเห็ดกับหอยครับ เห็ดสดหอยใหญ่
สายไหมค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธแรกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นบูธมูลนิธิดีๆน้ำใสครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม A10 Agency วิชาเวิร์กช็อปครับ ได้จัดอีเวนต์ขึ้น โดยวันนี้มาในธีมลูกเสือรักโลกครับ จะเห็นว่ามีเต็นท์มีป่าแล้วก็มีลูกเสือด้วย
อันนี้คือเหมือนแบบเราออกแบบคอนเซปต์เป็น3ตัวแล้วอยู่ในเป็นเซตเพราะว่าเราออกแบบเพื่อให้มันเข้ากับงาน monster แบบคุกกี้อะไรเงี้ยก็เลยออกแบบให้มันดูน่ารักเพื่อให้ดึงดูดคนมาซื้อ แล้วคือหลังจากที่เรากินแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บกล่องได้เพื่อเอาไปใส่ของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะมีของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆก็เอามาเก็บได้
เห็นของน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเจ้าของร้านน่ารักไม่แพ้กันเลยเรามา say hello เขาดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวนี้มีอะไรมาดูมาให้เราดูบ้างเอ่ย
วันนี้ก็มาขายเป็น temporary tattoo นะคะ ที่แบบเหมือนเราเล่นกันตอนเด็กๆอะค่ะ ที่แบบตัดออกมาแล้วก็แปะน้ำ
ก็เคสของร้าน Candy Armor นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าทำมือวาดเองครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเองหมดเลย ก็คือตอนนี้ที่มาขายคือมีทั้ง handmade แล้วก็มีทั้งแบบเป็น print screen นะครับ
หอมมากๆหอมมากปอเปียะกล้วยค่ะไป ขนมยังไม่หมดมือเลยเดินต่อกันอยู่